แต่เจ้าไก่ดูเหมือนจะอ๊ะ แม่เจ้ามองอะไรเรา กลับไปอยู่ในตู้แล้วบอนนี่ ตอนนี้ก็เวลาตี 3เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เอ็งอยู่ในตู้ไม่ใช่เหรอ มาไงเนี่ย เอาแล้วครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมกล้าและเกม Five Nights at Freddy's เป็น part ที่ 2 นะครับยาฮู วันนี้กลับมาใน night ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ผมขออนุญาตเปิดซับไตเติลก่อนนะ ตรงนี้เป็น off อยู่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น on แล้วก็ force subtitle ก็คือ เปิดไปก็ได้ Perspective อันนี้ปิดไป Vibration on การสั่นเปิดไปก็ได้ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า คืนที่ 2 12 AM รู้สึกว่าห้องมันดูกว้างขึ้นไหม พอเราปิดไอ้นั่นไปอะไอ้ perspective แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเราเปิด เอ้ย ถ้าเราปิด perspective เนี่ย มันจะช่วยให้มันแบบกระตุกน้อยลงนะ
Hello?
มีซับแล้วเห็นไหม
Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
ไหน เฮ้ยเดี๋ยว
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
เที่ยงคืนอยู่เลย รอบนี้นายมาเร็วนะ เนี่ย เจ้ากระต่ายไปแล้ว
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
เฮ้ย รอบ นี้ไปไวทุกคน
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often.
นี่แน่นี่แน่
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey,
ชิด เจ้าไก่ออกมาแล้ว โอ้
I guess that's one more reason not to run out of power, right?
บอนนี่มา อยู่หลังเวทีนะเนี่ย เนียน นะ
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
เนียน ไหม ใครมาเดิน ปึ๊กปักปึ๊กปักวะ
There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
ถ้าเรา
You might only have a few seconds to react.
โอ้เริ่มนิ่งแล้วอะ
Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
อันนี้เขาบอกให้เช็ค
The character in there seems to be unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Pirate Cove นะ ซึ่ง Pirate Cove ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ แล้วแหละมันมีอะไร มันก็จะมีตัวที่มันซ่อนอยู่ หลังผ้าม่านเนี่ย
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
เฮ้ย ตี 1แล้ว เฮ้ย เริ่มนิ่งกันอีกแล้ว ขยับกันหน่อยพวกนาย นิ่งแบบนี้ก็น่าเบื่อเกิน เฮ้ย น่าเบื่อ น่าเบื่อ เฮ้ย ขยับหน่อยสิ นิ่งกันอยู่ได้พวกนี้ หรือเรามองเยอะเกินไปมันเลยเขินไม่กล้าขยับ มันจะอยู่นิ่งเฉยๆมาถึงจะตีสองแล้วเนี่ย ตอนนี้มันตีหนึ่งเท่าไหร่อ่ะตีหนึ่งห้าสิบแปดตีหนึ่งห้าสิบเก้า หรือไง เออ มันดำดำดำอีกแล้วอ่ะ ขยับแล้วขยับแล้ว บอนนี่ โอ้โห เสียงชัดแจ่มแจงแจง บอนนี่ก็อยู่ที่เดิมเลยไม่ขยับเลย เฟรดดี้ก็อยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเหมือนกัน แต่เจ้าไก่ดูเหมือนจะอ๊ะ แม่เจ้ามองอะไรเรา อันนี้จะเป็น force subtitle หรือเปล่าที่ มันจะมีแบบให้เราอ่านนะที่เป็นข้อความบนเนี้ยแล้วให้เราอ่าน นี่ไงก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยเราไม่ต้องแบบไปเพ่งเล็งอะไร นี่6ห้ามแตะเฟรดดี้7ห้ามตี8กลับก่อนมืดขอขอบคุณ management ไอ้บ้าน่ากลัว อ้าวกลับอยู่ท่าเดิมแล้วเหรอ เจ้าไก่ไปไหนแล้ว อ๋อยังอยู่ยังทำกับข้าวอยู่ เฟรดดี้ก็อยู่ที่เดิมเลยไม่ไปไหน เฮ้ยตอนนี้ขยับแล้ว ไปไหนแล้วเวสฮอล เจ้าไก่ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะ ยังอยู่ห้องครัวอีกเหรอเนี่ย อยากให้กล้องมันแบบ อยากเห็นภาพจังเลยในห้องครัวมันทำอะไรอยู่ เฮ้ยเสียงเดินเสียงเดินเสียงเดิน เดินออกมาแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่เสียงบอนนี่นี่หว่าดูดิจ้อง ดูมันจ้อง ตีสามแล้ว อย่าเชียวนะนาย ฮะ กดจมูกได้ไหม นี่ นั่นมาแล้วไม่แน่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเดินเอ้ย เดี๋ยวทำไมโปสเตอร์มันเป็นแบบนี้เรา ชิก้ายังไม่ไปอีกเหรอเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเดินแล้วนะโอเค เขาว่ากันว่าโปสเตอร์นี้มันอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรบางอย่างก็ได้ ซึ่ง นั่นแหละ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ชิก้าทำกับข้าวเสร็จหรือยัง เฮ้ยเดี๋ยว ชิก้าทำกับข้าวไม่เสร็จอีกเหรอ ไอ้บ้า ทำอะไรนานขนาดนั้นทำเค้กหรือไงเนี่ยเค้กก็ใช้เวลาทำนานอยู่นะใช้เวลาอบอะไรเงี้ย กลับไปอยู่ในตู้แล้วบอนนี่ ตอนนี้ก็เวลา ตี 3เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เอ็งอยู่ในตู้ไม่ใช่เหรอมาไงเนี่ย อุ้ยดีด้วยที่ไม่เปิดกล้องดูอะ ไอ้บ้า จากตู้มาอยู่นี่ มันทำได้ยังไง งง อุ้ยอันนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้วนี่ออกมาแล้วเนี่ย เอ๊ะ สวัสดี เฮ้เจอหน้ากันทั้งทีนะเนี่ย เฟรดดี้ ไม่ขยับใช่ไหม เอ๊ะ โอ้ เฮ้ยเสียงเดินอีกแล้วมาแล้วเหรอ ผมรู้สึกว่าเปิด Perspective นี่มันแบบไม่ค่อยชินเลยนะ เดี๋ยวน่าจะต้องปิดแล้วแหละ อยู่ตรงนั้นแหละอย่านะอย่ามานะ เฮ้ย บอนนี่มาอยู่ตรงนี้แล้ว ชิก้ายืนจ้องมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่แน่ ไปแล้วเอ้ยไปไวนั่นแหละ ไปอยู่ไหน อ๋อกลับอยู่อีทอ กลับไปไม่ไกลนี่ อุ้ยพลังงานเหลือน้อยแล้วอะ ต้องประหยัดแล้ว เฮ้ย ตอนนี้มันกลับมาเริ่มนิ่งอีกแล้วนะ เฮ้ยมันหายอ๋อโอเคหายไปไหน อ๋อหายเฮ้ยเสียงเดิน อ๋อหามาอยู่นี่นี่เอง ชิก้าอยู่ที่เดิม ฟ็อกซี่ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่แน่ ไปแล้วโอเคเปิดดิ เสียงเดินอีกแล้วอะ ไว้ใจไม่ได้เลยเสียงนี้เนี่ย ชิก้าบอนนี่โอเค อยู่ไกลแล้วตอนนี้ แต่ว่าอยู่ไกลนี่ก็ใช่ว่าจะประมาทได้นะมันมาได้อย่างรวดเร็วเลยเมื่อกี้มันวาร์ปจากตู้เข้ามาตรงหน้าประตูเลยเนี่ย ตอนนี้โอ้ยพลังงานเหลือ 4% 3% แย่แล้ว รีบๆ6 โมงสักทีได้ไหม เออ 1% เอ้ย 2% 1% แล้ว อย่านะ6 โมงเช้าพอดี โอ้โหแล้วคืนนี้ใช้พลังงานเกือบหมด คืนที่ 3
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคืนที่2นะครับสำหรับคืนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษมากขนาดนั้นนะครับอย่างมากก็แค่บอนนี่ที่เป็น Easter egg แบบนี้เลยก็คือน่ากลัวเหมือนไอ้คราวที่แล้วเลยนะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ผมมองข้ามไปนะครับก็คือสิ่งที่ Phone Guy หรือว่าคนที่โทรศัพท์มาหาเราพูดในคืนแรกนะซึ่งเขาจะบอกว่าเจ้าหุ่นพวกนี้เนี่ยมันได้อยู่ในโหมด free roaming ในช่วงกลางคืนนะก็คือเพื่อให้เครื่องยนต์มันไม่ฝืดหรืออะไรเนี่ยแหละแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยแต่ก่อนมันก็เคยให้มันลงมาจากเวทีได้นะแต่ว่าเพราะเหตุการณ์ The Bite of 87 นะครับหรือว่าการกัดแห่งปี 87 ทำให้พวกนี้ไม่สามารถลงไปจากเวทีได้ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะซึ่งคำตอบมันจะอยู่ในภาค 2 นะครับ เดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับถ้าผมทำถึงแล้วนะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ